อะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อคืนนี้ เราจัดกันหนักมากเลยนะคะ
ฮัลโหล
พี่ดีมหลับไม่รู้เรื่องเลยอะ
ฮัลโหล นี่ แกอยู่ไหนอะแล้ว แกอยู่กับดิมได้ยังไงอะแป้ง ฮัลโหล
เมื่อคืนน่ะ หนูบอกให้พี่ดีมป้องกัน ทำไมพี่ดีมไม่ป้องกันล่ะคะ ถ้าหนูท้องขึ้นมาจะทำยังไง โลกอะมันเปลี่ยนไปถึงไหนต่อไหนแล้ว เนี่ยสมัยเนี้ยมันต้องแย่งชิงกันรู้ป่ะ
ทำไมวะ ทำไมแกทำกับฉันแบบนี้อะ
ทำไมเนี่ยเหรอ
ก็เพราะผัวแกอะทำฉันท้องไง
หลับเถอะนะที่รัก แล้วฉันจะยัดเยียดให้พี่ เป็นพ่อของลูกฉันเอง สงสัยจะหนักไปหน่อย หลับไม่รู้เรื่องเลย
ฮัลโหลว่าไงแก โทรมาหาฉันแต่เช้าเลยมีอะไรหรือเปล่า
เปล่าอ่ะ ไม่มีอะไรหรอก แค่อยากโทรหาเฉยๆอ่ะ
อะไรของแกเนี่ย อยู่ดีๆก็อยากโทรหาเฉย
อ้าวแป้ง เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อคืนนี้ เราจัดกันหนักมากเลยนะคะ
ๆฮัลโหล
พี่ดีมหลับไม่รู้เรื่องเลยอะ
ฮัลโหล นี่ แกอยู่ไหนอะแล้ว แกอยู่กับดิมได้ยังไงอะแป้ง ฮัลโหล
เมื่อคืนน่ะ หนูบอกให้พี่ดีมป้องกัน ทำไมพี่ดีมไม่ป้องกันล่ะคะ ถ้าหนูท้องขึ้นมาจะทำยังไง
ฮะ เดี๋ยวนะแป้ง แป้งหมายความว่าไงเนี่ย
ก็เมื่อคืนน่ะเราสองคนน่ะเมากันมากเลยค่ะ แล้วพี่ดีมก็มา จูบหนูอ่ะ หนูบอกแล้วว่าอย่าทำแต่พี่ดีมก็ ขืนใจหนูอ่ะ หนูก็เลยปล่อยให้มันเลยเถิดไปเลยอ่ะ
ฮะ แล้วพี่จะไปทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะ
จริงๆนะคะ แป้งบอกพี่ดีมแล้วอะว่าถ้าแตงโมเพื่อนสนิทแป้งรู้อะ แป้งจะทำยังไงมันจะเรื่องใหญ่นะแต่พี่ดีมก็ไม่ฟังเลยอะ
เหรอ ทำไมพี่จำอะไรไม่ได้เลยอะ แป๊บแป้งกลับบ้านไปด้วยแล้วไป
โอเคค่ะ ยังไงก็ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ทำให้แป้งมีความสุขทั้งคืนเลยอะ แป้งไปก่อนนะคะ
ฮัลโหลดีมว่าไง
ฮัลโหลโมเป็นไงบ้างถึงไหนแล้วอะ
ก็ เหลือไปหาลูกค้าอีกแค่คนเดียวอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว ดีมเป็นไงบ้างอยู่คนเดียว
เออ เหงามากเลยอะ เธอไม่อยู่แล้วบ้านเงียบมากเลยอะ
อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้ว ไว้เจอกันนะเดี๋ยว โมทำงานก่อนแล้ว เดี๋ยวค่อยโทรหาแล้วกันเนาะ แค่นี้นะ
อืมอืม
เรียกฉันมามีอะไรเหรอจ๊ะเพื่อนรัก
นั่งก่อนสิ แกทำแบบนั้นทำไมวะ
ทำอะไรเหรอ ฉันทำอะไรอ่ะ
ก็ที่แกตั้งใจกดโทรหาฉันเพื่อให้ฉันได้ยินในสิ่งที่แกกำลังทำอยู่ แกทำแบบนี้ได้ยังไงวะ แกไปอยู่บ้านฉันได้ไงแล้ว เรื่องที่แกมีอะไรกับแฟนฉันอะ ไม่จริงใช่ไหม
โอ้ยไม่มีอะไรหรอกแก ฉันน่ะก็เห็นว่าแกอะไปทำงานที่ต่างจังหวัดบ่อยๆอ่ะแล้วแฟนแกอะเขาก็ดูท่าทางจะเหงาอยู่คนเดียวอ่ะฉันก็เลยไปช่วยดูแลแฟนแกไง แกอะไม่มีเวลาดูแลแฟนแกเลยฉันน่ะในฐานะเพื่อนสนิทของแก ฉันก็เลยดูแลแฟนแกในระหว่างที่แกไม่อยู่แค่นั้นเองแหละ
มันจะมากเกินไปแล้วนะเว้ย แกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงวะ เราเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนอะฉันรักแกมากขนาดไหนแกก็รู้ แล้วแกมาทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
โอ้ยแกพูดจบยังฮะ โลกอะมันเปลี่ยนไปถึงไหนต่อไหนแล้วเนี่ยสมัยเนี้ยมันต้องแย่งชิงกันรู้ป่ะ
ทำไมวะ ทำไมแกทำกับฉันแบบนี้อะ
ทำไมน่ะหรอ ก็เพราะผัวแกอะทำฉันท้องไง
ไม่อะ ไม่จริงอะ ดีไม่มีวันทำแบบนั้นแน่นอน ไม่จริงอะไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง ไม่อะ ไม่จริงอะ แล้ว ใครเป็นพ่อของเด็กอะ
ก็แฟนแกนะสิเป็นพ่อของเด็กนี่ ถ้าให้พูดเข้าใจง่ายๆนะก็คือแฟนแกทำฉันท้อง
ไม่อะ ไม่จริงอะ นี่ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ไม่จริงใช่ไหม
นี่ จะบอกอะไรให้นะผัวแกกินโคตรอร่อยเลยว่ะ <laughs> ระหว่างที่แกไปทำงานต่างจังหวัดหลายเดือนอ่ะฉันอ่ะก็มาหาผัวแกทุกวันเลยรู้เปล่า
ดีไม่มีวันทำแบบนั้นแน่นอน
โอ้ยก็แกอ่ะมันโง่ทำงานงกงกไม่มีเวลาดูแลผัว งั้นเดี๋ยวให้ฉันดูแลแทนแล้วกันนะ ไปละ โอ้ย ฮัลโหลค่ะพี่ดีม
ฮัลโหลแป้งว่าไง
พี่ดีม พี่ดีมทำหนูท้องอ่ะ
ฮะ อะไรพี่ไปทำแป้งท้องตอนไหน
พี่ไม่ต้องรู้หรอกค่ะว่าพี่อ่ะ ทำแป้งท้องตอนไหนแต่แป้งอ่ะไม่เคยมีอะไรกับใครเลยนะแป้งมีอะไรกับพี่แค่คนเดียวอ่ะ ยังไงพี่ก็ต้องรับผิดชอบ
เฮ้ยแป้งเดี๋ยวอะไรเนี่ย เดี๋ยวแล้ว อะไรของแป้งเนี่ยเรา พี่ไปทำแป้งท้องตอนไหน แล้ว ทำไมพี่จำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
พี่ ทำไมพี่ถึงพูดแบบนี้อ่ะก็วันนั้นไง ที่เราสองคน เมาอ่ะแป้งก็บอกพี่แล้วอ่ะว่าอย่า แต่พี่ก็ขืนใจแป้งแล้วสุดท้ายมันเป็นยังไงอ่ะพี่ก็ทำแป้งท้องอ่ะไม่รู้แหละยังไงพี่ก็ต้องพาแป้งไปฝากครรภ์อ่ะแล้วก็เซ็นรับเป็นพ่อของเด็กด้วย
แป้งเดี๋ยวนะ อะไรวะ ทำไม พี่จำอะไรไม่ได้เลยอะแป้ง แล้ว แป้งจะมาทำกับพี่ได้ไง
<laughs> ไม่รู้แหละ ยังไงพี่ก็ต้องไปบอกเลิกกับแตงโมแค่นี้แหละค่ะคือสิ่งที่พี่ต้องทำ
เฮ้ยฮัลโหลแป้ง แป้ง แป้ง
สะใจจริงๆเว้ย
ดีมทำแบบนี้ได้ยังไงอะดีมไม่รักโมแล้วเหรอถ้าดีมไม่รักโมแล้วอะงั้นเราก็เลิกกันไปเลยดิ
โม โมใจเย็นๆก่อน รู้เรื่องทั้งหมดแล้วใช่ไหม คือ ดีไม่ทำอะไรแบบนั้นนะโมก็รู้อยู่แล้วอะ
นี่ดีมยังกล้าปฏิเสธอีกเหรอแป้งมันบอกโมหมดแล้วว่ามันมีอะไรกับดีมอะ ตลอดเวลาที่โมไปต่างจังหวัด ดีมพามันเข้าบ้านมันมีอะไรกันตลอดเลยเหรอ ทำไมดีมทำแบบนี้อะ
โม ใจเย็นก่อน โมก็รู้ว่าดีไม่ทำอะไรแบบนั้นนะดีก็บอกโมไปแล้วอะ แล้วเมื่อกี้แป้งมันก็เพิ่งโทรมา บอกว่าดีทำมันท้องนี่ก็ยังงงอยู่เนี่ยว่าทำตอนไหน ตอนนั้น แป้งมาหาดีมที่บ้านตอนที่โมไม่อยู่ แล้ว หลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้เลยอะ กล้องวงจรปิดไงโมไปดูกล้องวงจรปิด ไปดูกล้องวงจรปิด
<laughs> วันนี้แหละ โอกาสดีของเรา เดี๋ยวแม่ จะหาพ่อให้ลูกนะ
มาแล้วมาแล้ว เอ้าแป้ง มาหาโมเหรอโมไม่อยู่นะโมไปต่างจังหวัดอะ
รู้แล้วพอดีว่า จะมาเอาของในบ้านสักหน่อยอะลืมไว้ที่โมอะ
ของในบ้าน โมรู้แล้วใช่ไหม
อืม
โอเคงั้นโอเคมา
ดิม หลับเถอะนะที่รัก แล้วฉันจะยัดเยียดให้พี่ เป็นพ่อของลูกฉันเอง
เห็นไหม นี่ไง ผมบอกแล้วว่าผมไม่ทำอะไรแบบนั้นแล้วทีนี้เชื่อผมหรือยัง ดีนะเนี่ยว่ามีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานนะ
โอเค ฉันเชื่อคุณแล้ว ว่าคุณไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นน่ะ แต่ว่า แป้งมันทำแบบนี้ไปทำไมอ่ะแล้ว มันท้องจริงๆใช่ไหม
ดิมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโมว่าแบบแรงจูงใจมันคืออะไรอะ แต่ โมไม่รู้สึกหรอว่ามันไม่ make sense อะ ดิมเพิ่งเจอกับแป้งไปเมื่อ3 วันที่แล้วเองนะมันยังไม่ถึงวีคที่จะตรวจเจอครรภ์เลยนี่ เพื่อนเธอป่วยปะเนี่ยโม
แต่ โมก็ไม่เห็นว่ามันจะป่วยอะไรเลยนะ ฮัลโหลว่าไงบอยมีอะไรหรือเปล่า
ฮัลโหลแตงโม แกรู้เรื่องแป้งยังอะ ตอนนี้นะแป้งเป็นผู้ป่วยจิตเวช ระดับร้ายแรงเลยนะ พอดีมันมารักษาที่โรงพยาบาล เราก็จ่ายยาให้กิน แต่หลังๆมาเนี่ย แป้งไม่มาพบแพทย์ตามนัดเลย ฉันเห็นว่าแกเป็นเพื่อนสนิทมัน ฉันอยากให้แกช่วยดูแลและพามันมาหาหมอหน่อยนะ ฉันเป็นห่วงมันเหมือนกันนะเว้ย
นี่ แกพูดเรื่องจริงเหรอบอย ทำไมฉันไม่เห็นรู้เลยอะว่าแป้งมันป่วยทางจิต
ไม่แปลกหรอก เพราะคนพวกเนี้ยเขาไม่แสดงออกให้เห็น เราต้องสังเกตด้วยตัวเอง บางรายนะก็ดูไม่ออกเลยว่าป่วย แต่ในใจลึกๆอ่ะมันน่ากลัวมากเลยนะ เราต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
โอเคบอย ขอบใจมากนะ ที่มาบอกเรื่องแป้งอะ เดี๋ยว ไว้ฉันจะดูแลมันให้ดีกว่านี้ เดี๋ยวฉันจะพามันไปหาหมอให้ได้ ขอบใจนะ จริงด้วยอ่ะดีม เพื่อนโทรมาบอกว่า แป้งมันเป็นผู้ป่วยจิตเวชอ่ะ
แล้วนี่แป้งอยู่ไหนเนี่ยโมรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้เลยอ่ะแต่คิดว่ามันน่าจะอยู่บ้านมันนั่นแหละ
งั้นเดี๋ยวไปหาที่บ้านแล้วก็พาไปหาหมอให้มันจบๆไป
อืมเนาะ
อันตราย
งั้นโมไปหาแป้งก่อนดีกว่า
เดี๋ยวดีมไปด้วย
โอเค ถือว่ามันทำแบบนี้อ่ะ